นักเรียนเตรียม นักเรียนเคารพ
นักเรียนเปิดหน้าห้าสิบเอ็ดข้อหนึ่งข้อหนึ่งย่อยดูรูปประกอบเลยนะรูปที่กำหนดให้ในรูปนั้นมีจุดอะไรบ้างให้ดูประกอบไปเลยต้องหาวงจรที่ประกอบไปด้วยเส้นทุกเส้นและหาวัฏจักรที่ประกอบด้วยจุดทุกจุดเราจะหาวงจรที่ประกอบไปด้วยทุกเส้นก่อนการเริ่มไม่จำเป็นต้องเริ่มที่ A แต่ครูจะเริ่มที่ A ซะก่อนเราจะใช้ทุกเส้นเขียนครบทุกจุดทุกเส้นเพื่อให้ได้วงจรตามต้องการซึ่งอาจจะเริ่มที่ B B มา E สอง มา C มา E สาม มา D มา E สี่ มา C มา B มา E สอง มา C E หก มา D E เจ็ด จบที่ A แล้วท้ายต้องมาจบที่ E หนึ่ง แล้วก็ B ซึ่งจะเห็นว่านี่คือวงจรเพราะฉะนั้นการเริ่มวงจรไม่จำเป็นต้องเริ่มที่ A อาจจะเริ่มที่ B เริ่มที่ C หรือเริ่มที่ D ได้แต่ต้องใช้ทุกเส้นเชื่อมนั้นอันนี้นักเรียนสามารถเขียนได้แบบอนันต์แต่พอวัฏจักรก็เช่นเดียวกันวัฏจักรก็จะคล้ายวงจรคือถ้าเริ่มที่ A ต้องจบที่ A เริ่มที่ B ต้องจบที่ B นั้นถ้าครูเริ่มที่ A ประกอบไปด้วยทุกเส้นทุกจุดเท่าทีแล้วก็มาจบที่ A ซึ่งการจบที่ B เมื่อเราเริ่มที่ B แล้วก็ต้องใช้ทุกจุด E เจ็ด A B เริ่มที่ B ก็จบที่ B เริ่มที่ A ก็จบที่ A นี้วัฏจักรเนี่ยเราจะต้องห้ามใช้เส้นซ้ำห้ามใช้จุดซ้ำวงจรจุดซ้ำไม่เป็นไรแต่เส้นห้ามซ้ำจะเห็นว่าเริ่มที่ B จบที่ B จุดห้ามซ้ำเส้นห้ามซ้ำนักเรียนเข้าใจไหม
Yes อย่างนี้แหละ สอบเต็มแน่คราวนี้โอ้ไอ้ตรงนี้ เต็มเต็มสอบเต็มแน่
วันนี้เราจะมาดูหัวข้อกราฟออยเลอร์นะซึ่งออยเลอร์เนี่ยเป็นชื่อของนักคณิตศาสตร์ซึ่งนักเรียนเคยได้ยินชื่อมาแล้วจากตัวอย่างกราฟออยเลอร์นะเช่นเราเริ่มที่จุด A เราจะมายังจุดต่างๆโดยใช้เส้นไม่ซ้ำ แต่จุดซ้ำช่างมัน แล้วกลับมาที่จุด A แล้วมาที่จุด B มาที่จุด B มาที่จุด B C แล้วกลับที่จุด A ก็จะเห็นว่าเส้นไม่ซ้ำแล้วจะเริ่มที่ A จบที่ A อย่างนี้เรียกกราฟออยเลอร์ ซึ่งถ้านักเรียนไม่สามารถทำอย่างนี้ได้ ก็ไม่ใช่กราฟออยเลอร์นะ นักเรียนดูนะ มีจุดยอดคู่ทั้งหมดเลย ก็จะสามารถบอกได้ว่ากราฟนี้เป็นกราฟออยเลอร์
อาจารย์ครับ เป็นอะไรครับ
สมน้ำหน้าผลจากการไม่ตั้งใจเรียนเห็นไหมเนี่ย นั่งเข้ากลุ่มให้แม่แฟนแล้ว